อ่ะได้ตัวหล่อมาแล้วนะครับ นี่กระทะรุ่งทิพย์หล่อมาก ไอ้ หลบพี่เบิ้มก่อน โอ้เสียวมากนะครับ เสียวพี่เบิ้มมาก ก็สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับผมคนโคก รถไถทองคำ ก็เดี๋ยววันนี้ ที่ไปเอากระทะรุ่งทิพย์มาใหม่เนาะนี่นะครับ กระทะรุ่งทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวจะมาใส่ แล้วก็จะวิ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวจะใส่กับเจ้า สยามแทรกเตอร์ที่ได้มาใหม่นะครับ แล้วก็ จะมาวิ่งให้ดูเนาะดูความนุ่มนวลของเขานะครับ ก็เดี๋ยวผมรีวิวยางก่อนเป็นรีวิว เป็นยางของปืนใหญ่คู่นะครับ ตัวนี้พี่สันคือสั่งมาพิเศษนะครับคือ ผ้าใบ8ชั้นนะครับ สุดยอด <laughs> แล้วก็ สั่งซื้อนี่ แถวบ้านผมมันมีนะครับแถวที่ร้านทรายนะครับถ้าอย่างผ้าใบ4ชั้นเหมือนตัวนี้ ก็เพียงแค่คู่ละ 3,300 นะครับ ถ้าพร้อมกระทะเป็นกระทะ รถยนต์แบบนี้แล้วก็มียางในแล้วก็มีข้อต่อตัวนี้พี่สันมาซื้อตอนนั้นก็ 6,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ได้แพง แต่ว่าคู่นี้จะใช้เยอะหน่อยนะครับ ใช้มาก็เป็นปีแล้วนะครับใช้งานทุกวันเลยนะครับหยอดข้าวโพดบ้างอะไรบ้าง ก็ดูความลึกของดอกนะครับ ประมาณนี้ประมาณเหลือประมาณนิ้วหนึ่ง นี่นะครับเดี๋ยวไปดูตัวนี้ ประมาณเท่ากัน <laughs> แต่ว่าตัวนี้จะยังอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้หายไปหมดแล้ว พอผ่านการใช้งานมาเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆเดี๋ยวพี่สัน เดี๋ยวทักหาพี่สันเลยว่าที่ไหนมีขายเดี๋ยวผมจะให้ทาง ไป add ไลน์ไปถามทางโรงงานของปืนใหญ่คู่เลยนะครับว่าตรงไหนมันมีขายบ้างเนาะแล้วก็มีร้านไหนส่งบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะได้ไปวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไม่แรงเอาอย่างกันนี้เลยนะครับ อ่ะพอ แค่นี้ก็น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวขันน็อตออก โหซิลรั่วแล้วนะครับเนี่ย ซื้อมาได้3 วัน ใช้งานอาทิตย์หนึ่งซิลรั่วนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนซิลด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเดี๋ยววันหลังก่อนนะครับ อ่ะในตัวหล่อมาแล้วนะครับ นี่กระทะรุ่งทิพย์หล่อมาก เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเลย อันนี้ตากล้องจ้างมาแพงนะครับ <laughs> ใส่ถูกทางเปล่าวะ ขั้นตอนใส่ก็ไม่ยากครับเอาน็อตมาแต่ที่รูนี่
เดี๋ยวต้องไปอยู่ทางนู้น
ก็แหวนสปริง1ตัวนะครับ สอนล้อใส่ล้อก็ต้องอันนี้ใช่ไหม ใส่ไปได้ไหนมาดูทางนี้หน่อย พี่สันอาจจะแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่คือออฟฟิศของพี่สันนะครับ <laughs> มาดูกันนะครับ โอ้โหแจ่มมาก นี่นะครับคือกระทะ8 นิ้ว อันนี้คือ6 นิ้วนะครับก็ ไม่ได้แตกต่างกันนะก็ แตกต่างกันนิดหน่อยแทบจะดูไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ฝั่งหนึ่ง <laughs> ใส่ลุงทิพย์ฝั่งหนึ่งแล้วก็ใส่กระทะรถยนต์ฝั่งหนึ่งดีหรือเปล่า เนาะพอๆกันนะครับ หล่อมากหล่อทั้งคู่นะครับยางเป็นใหญ่ โอเคสุดยอดมาก เดี๋ยวพี่สันจะทำการขันน็อตนะครับ แล้วก็ทำการขันนะครับ <coughs> ตัวนี้กุญแจแหวนเข้าได้นะครับกากบาท เข้าได้แต่ว่าต้องเอากากบาทตัวเดิมมาตัดต่อนะครับแต่ว่าอันนี้ก็พอขันได้ แต่สีถลอกต้อง ระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไม่รอ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะรอๆหน่อยนะครับอวบๆแม่พี่สันไม่ชอบอะไรที่มันอวบๆนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจกระทะก็ตามนี้นะครับกระทะลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์เนาะ เบอร์โทรตามนี้นะครับ0617383278ถ้าเกิดว่าอยากได้ยางปืนใหญ่คู่เดี๋ยว ทักหาพี่สันเดี๋ยวพี่สันจะ อันนี้ให้นะครับเอาเบอร์โทรให้ หรือว่า add ไลน์ไปสอบถามทางเจ้าของโรงงานปืนใหญ่คู่ดีกว่านะครับว่าที่ไหนมันมีขายเนาะ หรือถ้ามันยากจริงๆเดี๋ยวพี่สันจะเอามาขายดีกว่าไหม เพราะว่ามีคนถามหาเยอะเหลือเกินนะครับ สำหรับยางปืนใหญ่คู่ นี่นะครับหล่อมาก สีส้ม ป่ะเดี๋ยวเราไปแว้นกันนะครับ ไปทดสอบความนุ่มนวล ไปจะไปค่ะฮิโนต้านะครับ ฮิโนต้านี่เป็นพระเอกของบิสัน ตลอดทุกงานเลย <laughs> ยังนิ่มนวลนะฮิโนต้า โอ้ยลืมเอาแม่แรงลง <laughs> เอาแม่แรงลงแป๊บ เช ทดสอบยางก่อน ไอ้ แรงมาก <laughs> เอ้ย ออกตัวควันไหลนะครับ รถลากหนักเหลือเกิน ลมจะเปิงไหมเนี่ย นุ่มนวลนะครับนี่ขับปล่อยมือได้สบาย โอ้พี่เบิ้มมาอีกแล้ว โอ้รถมานะครับเสียวมาก โค้งอันตราย หลบพี่เบิ้มก่อน โอ้เสียวมากนะครับ เสียวพี่เบิ้มมาก โอ้ขับนุ่มมากนะครับ นิ่มสุดๆเลยโอ้แค่อย่างนี้ผมขับได้ทั้งวัน <laughs> ธรรมดานะครับแต่ของดีใครๆก็อยากขับนะครับ เดี๋ยวกลับรถตรงนี้แหละ เบรกอยู่ไหมเนี่ย กลับรถ <laughs> โอ้นิ่มจริงๆเลยนะครับ สุดยอด เอ้ย ควันไหล นะครับเบาๆนะครับเขตชุมชนเดี๋ยวเราต้องลดความเร็วสักนิด เสียงไม่ค่อยรั่นนะครับ ไม่ค่อยมันเลย มีรถไหมเอ่ย เอ้ยเบรกไม่อยู่ <laughs> โอ้แรงมากนะครับ แรงไม่ค่อยเท่าไหร่ความสวยนี่ต้องมากก่อนใน <laughs> เกือบชนเลยนะครับ นี่พี่สันก็จะใช้แต่ของปืนใหญ่คู่ทั้งนั้นนะครับ นี่ด้วยนะนี่ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ปืนใหญ่คู่ดุมตัดนะครับ เป็นลูกปืนโต นี่แล้วก็สลักด้วยนะครับ นี่สลักก็ของปืนใหญ่คู่แน่นอนมากแบรนด์นี่อยู่กับ คนไทยมาอยู่กับผมมาตั้งแต่ยังไม่เกิดนะครับประมาณนั้น ตอนนี้ผมก็30กว่าแล้ว ตอนนี้โรงงานไม่รู้นะว่าเขาก่อตั้งตั้งแต่ปีไหนนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับผม เฮ้ย <laughs> ทุกไลค์ทุกกำลังใจครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ